ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ sale ตั้มนะครับผม วันนี้ผมมานำเสนอตัวเวนจูรี่นะครับ คันนี้รถเข้าใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมพาดูครับ เป็นสีขาวนะครับผม รถยนต์ถือว่าสวยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์ครับ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบหก กิโลนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ก็ถือว่าภายในสะอาดนะครับ เดี๋ยวผมพาดูห้องโดยสารครับ เดี๋ยวราคาผมลงไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับผม ตามโพสต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมดูรถยนต์ว่าปีไหน รถยนต์คันนี้ปี สิบสี่ นะครับ แต่จดปี สิบห้า นะครับผม เครื่องสอง อันนี้นะครับเครื่อง สองพันเจ็ด เครื่อง สองพันเจ็ด ครับ อันนี้เป็นรถของเราเองเลยนะครับผม รถอาคเนย์แคปปิตอลครับผม มานำเสนอรถสวยๆให้ครับ ดูภายในครับ ภายในยังถือว่าโอเคนะครับ รถยังไม่ได้ล้างอะไรเลยนะครับ รถเพิ่งเข้า ครับ ถ้าสนใจติดต่อได้นะครับผมสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับผม เข้ามาดูรถก่อนได้นะครับผม รถตอนนี้เข้ามาเยอะมากครับผม เดี๋ยววันอื่นๆผมมานำเสนอใหม่นะครับผม วันนี้ผมนำเสนอเป็นเวนจูรี่ปี สิบห้า จดปี สิบห้า ครับผม รถยนต์ปี สิบสี่ นะครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ